กลิ่นนะคะ นอกจากจะเป็นหนึ่งใน sensation หรือระบบรับความรู้สึกแล้ว ยังเป็นสิ่งที่สามารถกระตุ้นความทรงจำ ความรู้สึก หรือความสามารถในการที่จะระลึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ในแต่ละบุคคลได้อีกด้วย และนอกจากจะกระตุ้นแล้วค่ะ กลิ่นในบางกลุ่มยังทำให้รู้สึกผ่อนคลาย คลายกังวล ทำให้รู้สึก calming หลายๆคนจึงใช้วิธีการจุดเทียนหอม แล้วก็เริ่มรูทีนในการนั่งสมาธิ และ manifestation ทุกเช้า เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ บางคนได้กลิ่นเดียวกัน แต่กลับมีอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกัน และนอกจากจะทำให้เราระลึกถึงความทรงจำบางอย่างได้แล้ว กลิ่นยังช่วยให้เราบำบัดตัวเอง ด้วยการสร้างสารสื่อประสาทแห่งความสุขได้อีกด้วยล่ะค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะคิดว่า แค่กลิ่นเนี่ยนะ ถึงกับจะสร้างความสุขให้เราได้เลยหรอ ฉันเนี่ยดมไม้หอมมาทั้งปีแล้ว ทำไมวันๆยังไม่สามารถที่จะมีความสุขได้เลยล่ะ เนี่ยแหละค่ะ ศิลปะในการใช้ชีวิต วันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักเรื่องกลิ่นกัน ว่าจะทำยังไง เราถึงจะใช้ประโยชน์จากกลิ่นได้ ทำยังไงนะ เราถึงจะทำให้กลิ่นเนี่ยมาช่วยสร้างความสุขให้เราได้ และเราต้องใช้กลิ่นแบบไหน กลุ่มไหน ระยะเวลานานเท่าไหร่ และกลิ่นออกฤทธิ์ต่อสมองของเรายังไง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ และมาค่อยๆสร้างความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วยกันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sparkling-on-you กับ topic ที่เราว่าน่าสนใจมากๆ ว่าด้วยเรื่องของกลิ่นค่ะ Happiness aroma ความลับของกลิ่น และกลิ่นของความสุขค่ะ ต่อจากซีรีส์ On Cloud 9 นะคะ ที่เราได้คุยไปถึงการใช้ Aromatherapy มากระตุ้นให้สมองหลั่งสารสื่อประสาทแห่งความสุข ผ่านระบบประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งของมนุษย์ ที่พอได้รับการกระตุ้นแล้ว ก็สามารถส่งผลกับการรับรู้ทั้งอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด และสามารถสื่อสารกับสมองได้โดยตรง นั่นก็คือประสาทสัมผัสรับกลิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่ง Aroma Therapy นะคะ ตัวเนี้ยมีคำไทยค่ะ เรียกว่าสุคนธบำบัด คือการบำบัดด้วยการใช้กลิ่นนั่นเอง มาจากคำภาษาอังกฤษนะคะ สองคำมารวมกันก็คือ aroma แปลว่ากลิ่นหรือว่ากลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ therapy แปลว่าการบำบัดรักษา Aroma Therapy จึงหมายถึงการบำบัดรักษาโดยการใช้กลิ่นหอมนั่นเองค่ะ ในส่วนของ aromatherapy นะคะ ตัว therapeutic agent หรือว่าสารออกฤทธิ์ของเขา ก็คือ essential oil นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถเป็น volatile oil หรือว่าสิ่งที่สามารถระเหยได้นะคะ เนื่องจากว่าจุดเดือดเขาอะค่ะ ต่ำเลยล่ะค่ะ แล้วก็สามารถระเหยได้ในอุณหภูมิห้อง ตัว essential oil หรือว่า volatile oil ใน aromatherapy เนี่ยนะคะ เป็นสารประกอบกลุ่มไฮโดรคาร์บอนประเภทหนึ่ง และมีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์ แอลดีไฮด์ เอสเตอร์ ออกไซด์ ฟีนอล และเทอร์ปีนค่ะ ซึ่งสัดส่วนขององค์ประกอบเหล่านี้แหละนะคะ ทำให้ character ของกลิ่นต่างๆ ทั้งกลิ่นจากพืช และกลิ่นจากสัตว์ มีความแตกต่างกัน และน้ำมันหอมระเหยจากพืชแต่ละชนิด สารประกอบพวกนี้ก็ทำให้ออกฤทธิ์แตกต่างกันด้วยล่ะค่ะ Essential Oil นะคะ น้ำมันเหล่านี้สามารถสกัดได้จากทั้งพืชและก็สัตว์ ซึ่งส่วนมากเราก็จะเห็นสกัดกันมาจากพืช โดยกรรมวิธีต่างๆ พืชที่เราว่าก็ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ เปลือกไม้ รากไม้ ผลไม้ ใบไม้ ก็สามารถเอามาสกัดได้นะคะ นอกจากจะมีฤทธิ์เป็นหอมระเหยแล้วค่ะ น้ำมันบางตัวยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ แล้วก็สามารถซึมผ่านผิวหนัง เพื่อจะไปออกฤทธิ์ในร่างกายของเราได้อีกด้วย การใช้ aromatherapy หรือว่าการใช้พวก essential oil ในการรักษาโรคเนี่ยนะคะ มีหลักฐานว่ามีใช้มาตั้งแต่ยุคโบราณช่วงอียิปต์ หรือแม้แต่ประเทศในเอเชีย ก็คือพวกจีนหรือว่าอินเดียค่ะ ก็ใช้พวก essential oil หรือน้ำมันหอมระเหยในการรักษากัน ยาวนานมากกว่า 6,000 ปีค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เราถือว่าศาสตร์ aromatherapy เป็น complementary and alternative medicine ค่ะ นั่นหมายถึงเป็นการแพทย์ทางเลือกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถบำบัดโรคได้ และสามารถนำมาประกอบกับการรักษาแบบ Modern Medicine หรือแพทย์แผนปัจจุบันได้ค่ะ และแน่นอนว่ามีงานวิจัยจำนวนมากที่นำศาสตร์ aromatherapy มาร่วมทำการรักษาเกี่ยวกับสมองและอารมณ์ รวมไปถึงสามารถทำหน้าที่เกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความตื่นตัว ความสุข การรู้สึกผ่อนคลาย หรือแม้แต่กระทั่งความสามารถในการทำงาน ก็มีการศึกษาวิจัยกันมาแล้วนะคะ มีการศึกษาวิจัยในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาเอาอาสาสมัครที่สุขภาพดีจำนวนหนึ่งค่ะ มาทำการศึกษาโดยให้การบำบัดนะคะ โดยการใช้ aromatherapy หรือว่า essential oil เนี่ยแหละค่ะ แล้วระหว่างทำการศึกษาเนี่ยเขาก็ติด EEG หรือว่า electroencephalography นะคะ เพื่อดูลักษณะของคลื่นสมอง ก็พบว่าค่ะ หลังจากการได้รับการบำบัดด้วยน้ำมันหอมระเหยนะคะ กลุ่ม comfortable feeling ซึ่งในงานวิจัยเขาใช้ lavender chamomile แล้วก็ sandalwood นะคะ เอามา blend พบว่านะคะ EEG เนี่ยแสดงผลว่าคลื่นสมองกลุ่ม Alpha Brainwave เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะ อันแน่มาอีกแล้วนะคะ Alpha Brainwave ถ้าใครฟัง EP ก่อนหน้านี้มาก็จะรู้เลยว่ากลุ่มชาวเรานะคะ ชาว Manifestation ชาว Law of Attraction น่าจะได้ใช้กลิ่นกลุ่มนี้มากขึ้นตอน Manifesting เป็นแน่ค่ะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็สามารถไปฟังกันได้ การนำสมองเข้าสู่ Alpha Brainwave ค่ะ เพื่อที่จะคุยกับ Inner Self นะคะ แล้วก็ติดต่อสู่จิตใต้สำนึกของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น กลับมาที่เรื่องของน้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือว่าศาสตร์ของ Aromatherapy กันต่อ ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมันหอมระเหย หรือว่ากลุ่ม Essential Oil ค่ะ แต่เราไปใช้ Synthetic Fragrance หรือว่ากลิ่นสังเคราะห์แทนเนี่ย สามารถที่จะกระตุ้นกระบวนการเหล่านี้ได้หรือเปล่า คำตอบจากงานวิจัยก็คือ สามารถที่จะกระตุ้นด้วยฤทธิ์ของ Aromatherapy ได้ค่ะ แต่จะออกฤทธิ์ในแนวของการใช้กลิ่นหรือที่เรียกว่า odor นะคะ หรือว่า odorant effect เท่านั้น แต่จะไม่มีการที่จะออกฤทธิ์ซึมผ่านทางด้านผิวหนัง หรือว่าเข้าไปต้านการอักเสบใดๆในร่างกายค่ะ ก็จะมีงานวิจัยในบางส่วนนะคะ ที่เขา remark เอาไว้ถึงการใช้ synthetic fragrance compound คือถ้าใช้ของที่มีคุณภาพขึ้นมาหน่อย หมายถึงว่าอาจจะมี fragrance หรือว่าตัวน้ำหอมเนี่ยผสมอยู่บ้างนะคะ ก็ยังพอถูไถไปได้ค่ะ แต่ถ้าใช้ของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพหรือว่าราคาถูกมากๆเนี่ย อาจจะมีส่วนผสมที่อันตราย เพราะว่าโมเลกุลพวกนี้ถ้ามันระเหยแล้วมันก็จะเป็นลักษณะของแอลกอฮอล์หรือว่าพวกสาร solvent ต่างๆนะคะ ถ้าเราสูดเข้าจมูกหรือว่าเข้าปอดในทุกๆวัน อาจจะเป็นต้นเหตุของโรคทางเดินหายใจ หอบหืด หรือพวกภูมิแพ้ต่างๆได้ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ศาสตร์เรื่องกลิ่นในการบำบัดจริงๆอะค่ะ อยากให้เลือกที่เป็นส่วนประกอบจากธรรมชาติ หรือว่าเป็น Organic Essential Oil ก็จะดีกว่ามากๆเลยนะคะ การออกฤทธิ์ค่ะของตัว Aroma Therapy เนี่ยมันเริ่มมาจากพอจมูกของเราค่ะ รับกลิ่นที่เป็นสารระเหยเข้ามา มันจะไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า olfactory system ค่ะ พวกนี้ volatile oil อะค่ะ พวกนี้สามารถซึมผ่านเข้าสู่ร่างกายของเรา ผ่านทางระบบทางเดินหายใจได้เลยนะคะ จริงๆแล้วการกระตุ้นของสารในกลุ่ม volatile oil เอมีนต่างๆที่ระเหยเข้าสู่จมูกของเราไปกระตุ้นตัว olfactory system ค่ะ กับเอมีนหรือว่าสารประกอบ volatile oil ที่เข้าไปแล้วก็ซึมผ่านเยื่อบุโพรงจมูกของเรานะคะสองสิ่งนี้ออกฤทธิ์กลไกแตกต่างกันค่ะ แต่ปลายทางของเขาก็คือการไปมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกเหมือนๆกัน หากว่าเราเนี่ยกระตุ้นนะคะ หรือว่าถูกกระตุ้นผ่านทาง olfactory system ค่ะ สารประกอบพวกนี้จะไปกระตุ้นเซลล์ประสาทค่ะ อย่าง olfactory cortex ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมองของเรานะคะ เขาก็จะสามารถส่งกระแสประสาทแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ไปยังสมองส่วนที่เรียกว่า limbic system ได้โดยตรงค่ะ หากใครฟัง Sparkling-on-You มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกับสมองส่วนที่เรียกว่า limbic system ซึ่งพวกนี้ก็จะประกอบไปด้วย amygdala hippocampus แล้วก็ hypothalamus ซึ่งเป็นกลุ่มหรือว่าบริเวณของสมองที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกของคนเราค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะของการส่งกระแสประสาทในลูปนี้ค่ะ ก็คือเมื่อสารเนี่ยมากระตุ้น olfactory system นะคะ แล้วก็มายัง olfactory cortex ค่ะ ในส่วนของ olfactory signal เนี่ย เขาสามารถส่งสัญญาณประสาทโดยตรงไปยังสมองส่วน cortex ของเราได้ โดยไม่ต้องผ่านสมองส่วนคิดวิเคราะห์ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยบางคนพอได้กลิ่นบางอย่าง จึงสามารถดึงความทรงจำต่างๆมาได้อย่างชัดเจน เหมือนที่มีคำกล่าวว่า it was smell that carried memory ก็คือกลิ่นเนี่ยมันสื่อถึงความทรงจำได้นะคะ มาพูดถึงการใช้ essential oil ที่เกี่ยวข้องกับ topic ของเรากันบ้างค่ะ essential oil หรือว่าการใช้ aromatherapy นะคะ ในการร่วมรักษาหรือว่าบำบัดโรคซึมเศร้า หรือว่าโรควิตกกังวลค่ะ พบว่าเมื่อเราใช้ essential oil นะคะบำบัดผู้ป่วยของเราไปประมาณ 8 สัปดาห์ มีการเจาะติดตามความเข้มข้นของตัวเซโรโทนินในเลือดของผู้ป่วยค่ะ พบว่ามีปริมาณมากขึ้นนะคะ ถ้าเราพูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า มันก็จะเกิดจากความ imbalance หรือว่าความไม่สมดุลของสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ที่มันมีปริมาณน้อยลงใช่ไหมคะ ซึ่งพอเราดูตามงานวิจัยเนี่ย พบว่าคนไข้ของเราพอได้รับ essential oil เป็น additional therapy เซโรโทนินในเลือดอ่ะพอเจาะออกมาแล้วมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญค่ะงานวิจัยนี้พบว่าคะแนนจากการทดสอบอาการซึมเศร้าก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ในทางงานวิจัยค่ะ เขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะใช้น้ำมันหอมระเหยติดติดกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ในการบำบัด หรือว่าจะใช้ใน routine หรือว่าจะใช้ใน daily use นะคะ ไม่ควรจะใช้นานเกิน 10 สัปดาห์ค่ะ เพราะมันจะทำให้ลดการกระตุ้น หรือเรียกว่าเป็นการ desensitize ทำให้การออกฤทธิ์ของกลิ่นหรือว่า aromatherapy effect ลดลงได้ค่ะ แล้วเราจะเลือกกลิ่นยังไงดี เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับ 8 Essential Aroma Families ค่ะ เรื่องนี้เราภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าเราอ่านหนักมากค่ะ เพราะเราอยากรู้ว่า Families หรือว่า Type ของตัว Essential Aroma เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆ การแบ่งกลิ่นหรือว่าตัว Aroma Family เนี่ยอาจจะมีการแบ่งแบบอื่นๆได้อีกค่ะ แต่วันนี้ที่เราหยิบมาเนี่ยเขาก็จะแยกกลิ่นตามโน้ตนะคะ หรือเขาเรียกว่า Aroma Note ค่ะ มีทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกันได้แก่ ชนิดที่ 1 ค่ะ เรียกว่า Citrus เขาจะให้ความรู้สึก Freshy สดชื่น Fruity นะคะ Refreshing Family ที่ 2 ค่ะ ได้แก่กลิ่น Floral กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นแบบหวานๆ แป้งๆ ออกแนวคลาสสิกนะคะ ให้ความรู้สึกสบายๆ พักผ่อน สามารถใช้ปรับอารมณ์ให้ balance ได้ค่ะ Family ต่อไป Family ที่ 3 นะคะ เรียกว่า Herbaceous ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยมาจากคำว่า herbs นะคะ กลิ่นก็จะออกเขียวๆนิดนึง อาจจะติด floral มาได้แบบเบาๆค่ะ แนวให้อารมณ์ช่วงฤดูใบไม้ผลิ แต่ก็อาจจะมีความเปียกๆได้อยู่บ้าง กลิ่นพวกนี้ค่ะ หรือว่ากลุ่ม Herbaceous นะคะ จะช่วยเรื่องของ promote positivity ค่ะ เป็นความคิดในเชิงบวก รู้สึกผ่อนคลาย calming แล้วก็ grounding นะคะ รู้สึกมั่นคงผ่อนคลายค่ะ ตระกูลที่ 4 ค่ะ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันนะคะ มันเรียกตระกูลนี้ว่า Camphoraceous ค่ะ ซึ่งถ้าจากรากศัพท์นะคะ camphor ก็คือการบูรนั่นเอง กลิ่นพวกนี้ค่ะ จะฉุนแต่พุ่ง กลิ่นค่อนข้างใสและเบาค่ะ เขาจะใช้คำศัพท์ว่า clarifying penetrating นะคะ เวลาได้กลิ่นพวกนี้มันจะเข้าตรงไปทำปฏิกิริยากับทางเดินหายใจของเราเลยละค่ะ ลองนึกถึงเวลาเรายกดมพิมเสนกลุ่มนั้นนะคะ ก็จะรู้สึกแบบนั้นเลย มันจะ refreshing energizing ค่ะ เราว่ามันสามารถเพิ่มการโฟกัสได้ด้วยนะคะ เหมือนจะทำงานอะไรทีที่ต้องการสมาธิสักอย่างหรือว่าในงานที่หนักหน่วง เราก็หยิบยาดมขึ้นมาสูดแบบนั้นนะคะ ต่อมาตระกูลที่ 5 ค่ะ เป็นตระกูลของ minty ค่ะ กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกเย็นสะอาด fresh นะคะ ในหนังสือเขาเขียนเลยนะคะว่ากลิ่นพวกนี้เนี่ยจะสามารถกระตุ้นพวก motivating motivation แรงขับเคลื่อนได้ค่ะ เพิ่มความชุ่มชื่นร่าเริงกระปรี้กระเปร่านะคะ ทำให้จิตใจรู้สึกเบาสบายค่ะ ตระกูลถัดไปตระกูลที่ 6 แล้วค่ะ ตระกูลนี้เป็นกลิ่นของแนว spicy นะคะ กลิ่นจะอุ่นๆค่ะ กลิ่นพวกนี้จะอุ่นแล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีพลังงานนะคะ Energy and Focus ค่ะ กลิ่นตระกูลนี้จะทำให้เรารู้สึก calm นะคะ อบอุ่น ปลุกเร้าพลังงานภายในตัวได้ค่ะ ตระกูลที่ 7 ค่ะ กลิ่นนี้เรียกว่ากลิ่น musk หรือว่า musky ค่ะ น่าจะเป็นกลิ่นที่หลายคนค่อนข้างคุ้นหูนะคะ กลิ่นจะออกเป็นแนว deep อาจจะออกไปทาง deep หวานๆ หรือว่าออกไปในแนวแบบอุ่นลึกๆไปเลยค่ะ บางที่นะคะจะอธิบายกลิ่นนี้ว่าเป็นกลิ่นแบบรวยๆค่ะ อาจจะมีความเจือ smoky earthy ได้นะคะ กลิ่นเนี่ยมักจะใช้เป็น base note ของพวกน้ำหอมเลยล่ะค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นจากภายใน มั่นคงแต่ผ่อนคลาย emotional and spiritual uplifting แบบนั้นนะคะ และในตระกูลสุดท้ายกลิ่นแบบ woody earthy นะคะ เขามักจะให้คำนิยามกลิ่นนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ นึกถึงความ masculine ความผู้ชาย ความเย้ายวน seductive หรืออาจจะออกไปในแนว forest floor กลิ่นนี้มักจะเป็น base note เช่นกันค่ะของน้ำหอม เขาก็จะให้ความรู้สึก grounding นะคะ มั่นคง แต่ comfort security ปลอดภัยอบอุ่น ในหนังสือเขียนไปถึงสามารถทำให้รู้สึกยั่วยวนกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะที่เราอ่านมารู้สึกว่าสามารถแยก Family ต่างๆได้ ไม่ว่าเราจะเลือกกลิ่นอะไร เอามาใช้ในการทำให้เรามีความสุข เราก็เลือกกลิ่นแนวที่เราชอบได้เลยค่ะ เพราะบางกลิ่นเนี่ยก็เป็นกลิ่นจำเพาะหรือว่าเฉพาะคนจริงๆ ในส่วนของกลิ่นที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถกระตุ้นให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขหรือว่าเซโรโทนินออกมาได้มากขึ้น ที่เรารวบรวมไว้และเอามาใช้กับตัวเองจริงๆ ลองทายเล่นๆกันดูไหมคะ หยิบหรือว่า pick up ขึ้นมาสักกลิ่นหนึ่งที่ใครๆก็จะคิดถึงกลิ่นนี้ ถ้าอยากที่จะผ่อนคลาย แล้วก็ถ้าเป็นสาย aromatherapy ต้องเป็นหนึ่งในกลิ่นที่มีติดบ้านแน่นอน นั่นก็คือ Essential Oil กลิ่น Lavender นั่นเองค่ะ ซึ่งงานวิจัยที่เราอ่านมานะคะ เขาตีพิมพ์ในปี 2021 ค่ะ ชื่อว่า Therapeutic Effect and Mechanism of Essential Oil in Mood Disorder นะคะ พูดถึง Essential Oil กลิ่น Lavender เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการกระตุ้นการเพิ่มขึ้นของเซโรโทนิน หรือไปจับตัวกับตัว GABA receptor ในสมองออกฤทธิ์ช่วย anxiolytic หรือว่าช่วยผ่อนคลายนะคะทำงานกับระบบ HPA หรือว่า Hypothalamic Pituitary Adrenal ลดระดับคอร์ติซอลในเลือดได้อีก ในกลุ่มคนไข้พวก depression like behavior นะคะ ก็คือกลุ่มที่รู้สึกเศร้าๆตลอดเวลาดูเป็นพฤติกรรมอะค่ะ เศร้ามานาน รู้สึก deep down บ่อยๆนะคะ ลาเวนเดอร์ก็สามารถช่วยได้ เพราะว่าไปเพิ่มสารในสมองที่เรียกว่า BDNF ค่ะ ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส คือมันสารพัดประโยชน์มากๆเลย แต่ในงานวิจัยฉบับนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังกล่าวถึงตัว essential oil ตัวอื่นๆอีก ซึ่งมีทั้งกล่าวถึงเป็นแบบเดี่ยวแล้วก็แบบ blending ค่ะ ใครอยากได้นะคะว่ากลิ่นไหนช่วยเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดเอาไว้ให้ท้ายคลิปค่ะ ก็สามารถไปเลือกกลิ่นที่ชอบ กลิ่นที่ใช่ กลิ่นของความสุขของแต่ละคนกันได้เลยนะคะ ส่วนตัวของเราเองค่ะ เราจะชอบกลิ่นกุหลาบ ซึ่งเอามาผสมนะคะ blending กับลาเวนเดอร์ จะใช้ตอนเช้าค่ะ ที่ต้องการการผ่อนคลายมากๆ อาจจะเลือกเป็นตัวเทียนหอมนะคะ ซึ่งอาจจะมีการหยดตัว essential oil เพิ่มลงไปค่ะ หลังจากจุดเทียนหอมปุ๊บเราก็จะนั่งทำสมาธิหรือไม่ก็เขียน journaling นะคะ พอรู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่ทำ manifestation หรือไม่ถ้ามี vision board อยู่แล้วนะคะ เราก็จะพยายามเชื่อมพลังงานของตัวเองเข้ากับ vision board ค่ะ พูดประโยค affirmation ดีกับตัวเองนะคะ ก็จะเป็นแนวพิธีกรรมในตอนเช้าหน่อยค่ะ แต่ถ้าทำได้ครบรูทีนก็จะรู้สึกมีความสุขไปทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า energy ในตัวของเรามันบวกมาก ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไร ก็สามารถที่จะปรับทัศนคติ หรือว่ากู้คืนพลังงานของเราให้เป็น high vibe ได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แต่ทำไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะ บางทีตื่นสายบ้างอะไรบ้างค่ะ พยายามทำหรือว่าใช้ essential oil มาบำบัดทำ aroma therapy effect ได้เท่าที่ทำได้ค่ะ ถ้าตอนไหนรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ เราก็จะหยิบพวกน้ำมันหอมระเหยกลิ่นโรสแมรี่ไม่ก็เปปเปอร์มินต์ขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว essential oil ที่เขา blend มาแล้วนะคะ หรือว่าเป็น essential oil แบบ rolling อันนี้ก็สามารถใช้ได้ หรือถ้าใครไม่มีค่ะ ไม่จำเป็นต้องหาซื้อก็ได้ เครื่องดื่มก็ได้นะคะ ดื่มชาร้อนระหว่างวันค่ะ เราอาจจะหาชาโรสแมรี่หรือว่าชาเปปเปอร์มินต์ค่ะ มาดื่มก็จะสามารถที่จะ boost พลังงานระหว่างวันขึ้นมาได้ค่ะ และสำหรับ EP นี้ค่ะ นี่ก็คือกลิ่นของความสุขกับ Sparkling-on-you ค่ะ ส่วนตัวเราเองนะคะ ยังอยากรู้เรื่องกลิ่น แล้วก็ศาสตร์ของกลิ่นหอม หรือ Aroma Therapy เพิ่มเติมอีกค่ะ ใครมีเวิร์กช็อปดีๆ หรือว่าแหล่งของความรู้สนุกๆ เข้าถึงง่ายกับเรื่องนี้นอกเหนือจากงานวิจัย ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ ส่วนตัวเราเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลิ่นหรือน้ำหอมแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่เป็นคนหนึ่งที่สนใจแล้วก็รู้สึกคลั่งไคล้ค่ะ กับศาสตร์ในการบำบัดด้วยวิธีนี้ สนใจในเรื่องของ alternative medicine หรือว่าการแพทย์ทางเลือก ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ฟังแบบปล่อยใจปล่อยจอยไปแล้วกันนะคะ ส่วนไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่านำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ แล้วก็มีประโยชน์ ก็อยากจะให้ pick up เอาส่วนนั้นนะคะไปใช้ เราเองก็จะรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ ใครที่กำลังแสวงหาแนวทางการดำเนินชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นกันอยู่แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราไว้นะคะ คอนเทนต์ดีๆ บทความดีๆ ยังมีอีกเพียบที่นี่ Sparkling-on-you สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้า สวัสดีค่ะ